ทะเลบัวแดงครับ อยู่ดอนโขงครับ อ๋อ นั่นนักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนกันครับ
ฮัลโหล
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเหมือน โอ้ ฮัลโหล <laughs> บ่รู้จักกันหรอก <laughs> แบบไรบอก
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมาก ทะเลบัวแดง สวย
นั่งไง
เป็นเจ้าของช่องเพิ่นนะ มาเบิ่งเจ้าของช่องนะครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ขับตรงดีใช่ปะ นิ่งดีใช่ปะ ขวาหน่อย ขวาหน่อย <laughs> บ่แม่น หมายถึง เพิ่นก็ขับไปทางขวาหน่อย ขวาหน่อย ไป มีแยกด้วยเหรอ เออ มีสามแยกด้วย ข้างหน้ามีสามแยก สามแยกสวยจังเลย ยืนถ่ายนะเธอ
เอาสามหาก่อน
เออ
เดี๋ยว ถ่ายจักนาทีก่อน
ถ่ายเลย สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทะเลบัวแดง ดอนโขง จ๋า
นะครับ สวยมากเลยเหรอ บอลเห็นนกไหมบอลขี่อะไรนี่ ขี่เรือ กลัวไหม ไม่กลัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกเจ้าของช่องครับ ลูกเจ้าของช่อง ลูกเกษตรกรน้อย ลูกเกษตรน้อยด้วยธรรมะ Thailand ตามันคือขับนิ่งดีวะ ขับตรงดีเนาะ <laughs> บ่มีพวงมาลัย
สามาหาปลาบอล
ป้าปุ๋ยเสร็จยัง
บอลไปนั่ง
ป้าปุ๋ยเสร็จยัง
เดี๋ยวน้ำก่อน
ฮ่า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 
มันจะมีหลายเด้อ
ย้อนแสง
เดี๋ยวเรา
ยาน ฟ้าฟ้าฟ้า
ได้ ไอ ขนมปลาไหมปลาไหม
เลี้ยวซ้าย ว้าวว้าว เราไม่อยู่ออกนอกรันเวย์ครับ ตอนนี้อยู่ในรันเวย์ ถ้ามีจุดพักด้วยเหรอ
ก็มีตัวคนไหนไทย
เออ ตอนนี้ก็มาดูความสวยงามของบัว ดอกบัวครับ ดอกบัวสีชมพู
บอลอยากกินหลาย ถือดีๆเออ
ดอกบัวชมพูสวยงามมากครับ
เอ
ผู้ใดคือว่าดอกบัวแดงมันบัวแดงนี่แหละมันเป็นสีชมพู
นี่ถ่ายไหม
เออเนี่ยทางเนี้ยย้อนกลับเนี้ยทางไปเนี้ยมันย้อนแสง ลองดูตรงนี้
โอ้ตาแล้วมันถ่ายโอ้สวยมากเลย
นี่นี่ พอแล้วพอแล้วครับ
เอามาสีไทยให้ไปนั่งถูกหรอ
มันเหยียบดอกบัวครับ มันตำชนดอกบัวแล้ว
เออ
ชนดอกบัว โอ้โห
ตอนจริงไปนั่งคนแม่ถ่ายรูปให้ ไปไหม ปิดไว้ก่อนโทรศัพท์ตกน้ำสิว่าจังไหนเนี่ยไม่ค่อยปิด
เอา เรือคือคนละแบบแล้ววันนี้เพิ่นมา
มา
สายการบินเลยนะ
เอาสามคนสามคนเดือน
อ๋อ คนเดียวสองคน
มาสีท้ายให้
ต้องขี่แบบนั้น
ทำไม
ถ้าเยอะก็มาแบบนี้ <laughs> เออว่ะ
ป้านั่งไหม
แบบนั้นจะโรแมนติกกว่าเนาะ
ป้ามานั่งกับแม่มา
<laughs>
ไม่กลัวนี่แม่กับลูกทำไมไม่เห็น
โต๊ด
หนึ่งสอง
สองช่ำแชะ อันนี้คือเจ้าของช่องครับเกษตรกร
หนึ่งสอ ง
เกษตรน้อยก็มาครับ เกษตรน้อยกินอย่างเดียวครับ
แชะ
แซบแซบ
หนึ่งสอ ง
ยิ้มใส่กล้องนี่
ไปตาออกไปแม่จะถ่าย
อืม เสียงเอียงห้อง
เดี๋ยวบ่เห็นว่าเลี่ยมตา
เอ๊ะเอ๊ะอยู่เสียงอะไรวะ
หนึ่งสอ
เสียงเพลิน <laughs> เหลี่ยมตานี่ต้องถ่ายไปทางนี้มันค่อยประย้อนแสง
ง เออย้ำมามุมนี้นะครับ
อืม
มีบัวอยู่ด้านนั้นด้วย
ไอ้นี่แดดมันมาทางนี้
เปียกได้นี่
เออ
เปียกโลดเปียกโลด
เดี๋ยวฉันจะอยู่ฝั่งนี้ให้ มันกึ่งเดิงกัน
หนึ่งสอง
มาจาก
ซ้ำ โอ้เพิ่นไม่ใช่คนไทยครับเพิ่นเว้าภาษา
สอง
อังกฤษ
ไปยังอ่ะ ไปยัง ไปยัง ไปยัง
ยิ้มหน้าขบวน
ขออีก1 นาทีเพิ่นว่า <laughs> ขออีกหนึ่งรอบดิ
ใคร
ฝรั่งเนื้อ เพิ่นคุยกัน
มาละ สาถ่ายไหมไปสาไปทั้งถ่ายรูปเร็ว สิไปอยู่
Welcome to Thailand
สาสิไปอยู่
Welcome to ดอกบัวแดง
เออ เออ
มันมอแดงมันบ่แดงมันเป็นสีชมพู
เอาเบิ่งเด้อน่ะ ไปถ่ายให้ก่อนจ้ะ
สีชมพูก็สวยงามเนาะ
อันนี้ผมบ่คือว่ะปล่อยผม
มา
เอาสานั่งเออแม่ถ่ายให้เออถ่ายนั่งดีนะ
เพราะอะไรเนี่ย1 ปีมีครั้งหมดเนี่ย
ก่อนชิง
โอ้มันก็มาออกตอนปีใหม่เนาะ
สา
สวยวะ
เอ้ย ยิ้มหวานหน่อยเออ
กระเป๋าปิดซิปได้ป่ะนะ
ตาไปถ่ายกับน้องไป
ถึงแล
อัน้นี้กุญแจรถปิดซิปเด้
ว ถึงแล้วเหรอ
ปิดซิปให้นำ
ไป เออ
จบ
ปอนไปนั่งกับเขาอยู่บ่ปอน
ปอนไปไหมปอน
เอานั่งนั่งนั่ง
ตัด
เอาหนึ่งสอ
เอาบัตรน้ำบัตรน้ำบัตรไว้นำ
ง
บัตรนี้แหละบัตรคอนเสิร์ตเพิ่นนี่แหละ
ยิ้มหน่อ
ปอนสิตก
ย
ปอนไปนั่งกันไป
ว้าวปอนไปนั่งไงนั่งกลางนะปอนโอ้นั่งตรงขอบนะนั่งข้าง
ปอนเลยไหม
นั่งข้างสานะนั่งข้างสานะไปบ่ต้องย่านหรอก
ลุกขึ้น
ป้าสวัสดีครับ
ทางนี้ทางนี้ ปอนปอน
เราพามาเที่ยวชมทะเลบัวแดง
ปอนว่าจีหัว
โอ้ย
มันแดงตรงไหนทุกคนมันสีชมพู
สูงป่ะ
อ๋อมันสีชมพูเหรอ
ไอ้ทางนู้น ไอ้ทางนู้นเอาลูกเอาหลานเนี่ยจุงเอาหลานเนี่ย
ปอนปอบจะเอาหลานไปนั่งอ่ะนะ
มา
นั่งนะ
นั่ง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 เออนั่งกับน้องเ
เออ
เออ
ออ
พี่ปอบแพ้ออกมามึงมาพี่แบบ
เอาเดี๋ยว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 
ก๊อกสามพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแนมลงไปหลายคำมันตกสายเขาหรอก
ปอน
ปอนมองนี่ปอน
หนึ่งปอนมองกล้องหนึ่งสอง
ปอนช้า มาเอาขนมมาล่อ
ปอน ปอนหันมา ยิ้ม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอุดรธานีเด้อเนี่ยจังหวัดอุดรธานีเด้อครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่ง
สา
ดอนคง
สาเบิ้งสาสายิ้มหวานสา
Welcome to อุดรธานีดอนคง <laughs> บอกภาษาอังกฤษให้ประเทศนอกฟังว่า
ตกเด้ออ้วน
อยากมามามา
มามาบันมา
นี่ครับ
ไปยัง
ขี่เรือครับล่องเรือล่องเรือหารัก
มานั่งนี่ <laughs>
<laughs> เพื่อเดี๋ยวผมมีครูมาล่องเรือหารักนะ
ลง
มาเบิ่งนกกระยางนกกระยางขาวก็มีนะครับ
หืม
ลง
เดี๋ยวจัง
นกขายาว
ได้
ขี่อีก
อู้นกสีดำก็มีนุ่นนกอะไรก็ไม่รู้อยู่ไกลๆนุ่น
ว่านมาดูอะไร
มาดู
นั่งดีๆอย่าซองลงไปเด้อตกตายคลอเด้อ
อ๋อนกอย่างมันเคยย่างถึงน้ำได้ปะ
อ๋อลูกกูฆ่าตาไทย
เรือ
เดือ
นกมันมีวิชานี่
มาบันมาหาแม่บัน ขวัญมาหาแม่บัน
มานั่งพี่ฮัม
นกมันเดินน้ำบนน้ำได้อะ
มานั่งข้าง
มาแม่เปิด
มานั่ง
นกเก่ง
น้ำเขียวให้
ข้างนี้มา
มากเลย
เร็วๆ
นั่งข้างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจกคือบ่ไปนั่งไทย
คอยบ่ได้ถ่ายคอยหรอก
ไป
สุดบ่งาม สุดนอนอยู่
คือจะหัว
สุดนอนกัน
พากันมาแบบ
คอยบอกแล้ว กับบอกว่าตื่นแต่เช้าก็แต่งตัวตื่นเช้าไปไปไปกับบอกว่า
จักแล้ว
ไปเบิ่งทะเล
ว่ามันไปเบิ่งซื่อๆเนาะ
สิกลับ
ยาย
ไปถ่ายรูปกันกับบอกว่าสิเตรียมตัวถ่ายรูปดี
กินหมดหรือยังขนม ยายกินขนมหมดหรือยัง
เอาพอหรือยังเนี่ยอยู่โดนไปไหนนะ
โอ้ยฟ้าก็บนเวลา
ยัง โอเคบ้าง
เราไปไหนต่อ
คนมีเวลาหาเยอะเลย
แต่มีเวลาให้พ่อ
เอาเนี่ย
ให้ลงไปอาบน้ำป่ะ
โดดลงไปเถอะแม่
ไป ลงไปอาบน้ำก่อนโอ้โดนปนนี้อาบน้ำได้พร้อมนะครับ
ยายข้ามไปข้ามมาทำไม
โอ้น่ะเพิ่นกำลังอาบแดดพุ่นน่ะ
ยายไม่กินเหรอ กินปะ
โอ้สวยสวย
โอ้ยขี้มูกแค่ขี้มูกให้ลูกแค่หู
กระดาษทิชชู่บนเอามาเอาเสียมเสร็จ
อาบแดด
สวยข้างล่างอ่ะ ขอนั่งอยู่
น้ำ
เอ้ย
ให้อาต้ากินน้ำหน่อยน้ำอ่ะ อาต้าเผ็ด บอล
ไป
บอลเอาน้ำเขียวให้อาต้ากินน้ำแม่ผมเดือมาก
สาจะตกเลย
เอ้าปลาคือบอกเคยเห็นปลาวะ ปลาบ่มี อ๋อนกอะนกบินว่อนเลยครับ
ขอหน่อย
เอ้ยนั่งสินั่งนะแม่
ขอกินหน่อย
เอานั่งนั่งนั่ง
ให้อากินน้ำ
แม่เปิดเพลงทำไมล่ะแม่
ขอนมาพี่อย่าซองลงไปแล้วลูก
เอามันมา
เรือมา
ขอนจิตตกมาพี่ มาเบิ่งทางพี่น้ำแม่นี่ เออนั่งหนีเบิ่งยี่นี่เออเฮ้ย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 
จับลูกนะแม่ ไปอยู่กับแม่แล้ว มาโอนมาอยู่กับพ่อ บอกกันด้วยใครจะดูปล่อยลูกลงน้ำ <laughs> จำ อ้าว
ต้องรีบเอานะ
บรรยากาศโอ้
โอ้ ยขาดตาไทยแล้วลูกไม่สิตาย
นั่งกับพ่อนั่งกับพ่อ
รับดี
จับดีๆปอนบอกพี่ปอนบอกจับดีๆ
นะพี่ดีพี่
เอาต้าบริซื้อน้ำมาก่อนต้า
เออกินน้ำนองนี่แหละ
น้ำเปล่ากินน้ำเขียวน้ำน่อง
จับดีๆนะปอน เห็นเห็นมาดอกบัวเห็นไหม ช่องเบิ้งช่องเบิ้ง
ไม่
ต้าจับน้องเลยต้า
ต้นไม้ยังดอกบัวมานั่งเบิ้งน้ำแม่เห็นไหม
ไม่จับ
น้องจะขึ้นไปกับแม่แล้วน่ะ หาเรื่องไหมน่ะ
ดึงดากคือแน่เลย จับลูกเด้อลูกเจ้าแห่งบ่อยู่ซื่อๆอยู่
ลูกลิง
มันไม่เอามา
ปอนมาเพิ่งหยังครับ
สาวอยากนั่งที่นั่นโอ้อยากนั่งนั่นมันนุ่มเนอะโอ้ยแข่งกระดอนั่งนี่กับพ่อนี่
นี่มีวัว
ไหนครับ ดอกอะไรครับ
เอาเถอะกระเด็ดมาจากดอกเนี่ย
ดอกไม้อะไรดอกบัว
เอาได้บ่ครับ
โอ้ย
เอาจากดอกนึงได้บ่ครับเป็นที่ระลึก
<laughs> จะเสียวไปอีหยัง
ถือบ่ทึกจับบ่ฮึ เอาไปเป็นที่ระลึกกันยังไง
ห้ามเด็ดเขาห้ามเด็ด
บ่
เข้าใจไหม
ห้ามแล้วบ่
อย่าทำร้าย
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติ
เอาไปเป็นที่ระลึก
บอลมาดูอะไรครับ
ดูไป
ดอกบัวสวย
ฮะ
เขาดู
มีปลาไหม
เรือดูเรือเขาดิเขาไปจอดตรงนั้นอ่ะไม่มี
มีปลาไหมครับ
ฮะ
เลย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ่ายรูปไว้
แน่น้อยนี่ปีนยางเดียวเด้อ
โอ้มันยังปีนบ่ได้เฮ็ดล้อมันต้องอยู่ข้างบนค่อยปีนได้ แต่พ่อพาไปดูใกล้ๆ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
ญาติแป๊บนึงครับนี่พ่อพาไปดูใกล้ๆนี่ นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
นั่นเรือไปแล้ว เรือไปแล้วครับ
นี่ดูทางนี้นี่ นี่ เออนั่นแหละ
ใช่คุณนะใส่ถุงพลาสติกกับไทยหรอก
ครับ
ใส่ถุงเท้าเขา ก็เห็นตีนแก่
เอาแค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ยังตรงน้ำ
ทะเลบัวแดง
น้ำ
ทะเลบัวชมพู
ยังล่ะลูก
ยังลงนะ
ก่อนจะซองลงไปเด้อปานกอดขาเด้อ
ไปปีนไป
ยังลง
ปีนไปปีนมา
ใส่ถุงเท้าก่อนยาย
เออ ป้าปุ๋ยใส่รองเท้าถุงเท้าก่อน
ไปแล้ว
เอาตุ๊กตามาใส่ในกระเป๋านี่ไว้ติละ
ไม่ใช่ว่าบ้านเนี่ย
เอา
รองเท้าก่อนหนูนี่ลูก
เอาตุ๊กตามา
ไม่ไว้ใส่หรอกก่อน
เอานั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวค่อยใส่
ตุ๊กตามนุษย์ต่างดาว
แล้วนำไป
จะข้ามไปข้ามมา
มันชื่อชุดน่ะ ชื่อชุดน่ะ
ใส่ชุดนี่วะ
เอ้ชื่อไหม
ใส่คือแม่นี่วะ เอานี่ขอนใส่ชุดนี่แล้วเอา
นั่ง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 กับแม่นะนั่ง
เพื่อน
แขนมา
เออนั่ง จ้ะ
แม่ จะบอกว่าแม่ให้หนูใส่แม่กลัวหนูตกน้ำ
ปอนยืนเกิดแม่สิท้ายให้เออหัน
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
มาหาแม่
พ่อว่ายน้ำเป็นไหม
เป็น
เออ
พนมมือไหว้เลย ไหว้ดิ
แม่จะถ่ายรูปให้
ว่ายน้ำดิเออน่ะคือว่ายน้ำ
อันนั้นสมาธิ
ว่ายน้ำดีๆว่ายดีๆว่ายน้ำเออพระแม่คงคา
ไหนดีครับแม่มันจะตก
ว่ายน้ำครับ นะกินต่อ
เรือมาแล้วหนูเห็นไหม
อะไรมา
เด็กๆชอบครับสวยงามมากเลยครับ
พร้อมยัง
มันสิตก
อ้าว นี่หน่อยนี่
มา
ตอนใส่ชุดอะไร
แสงแดด จามแดด ขณะนั้นก็มาแล้วครับเต็ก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 
รถไถ
แม่จับลูกหน่อยแม่ พ่อจะปิดกล้องละ เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปแล้ว
เอาเด็กก่อนครับ
เรือไปแล้ว
เอามันสิทายบ่นี่มา
เอากล่องไม่หน่อย ไป